ทุกคนคะวันนี้นะคะมา Unbox Mucky Dreamy Life กันค่ะ มาเลย วันนี้ยกบล็อกมาเลยนะคะ ทั้งหมด 12 ตัวเลย มา นี่นะคะ น้องๆก็คือแบบว่าสีพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ มาเลยทุกคน 12 ตัวจุกๆนะคะ มาเริ่มกล่องแรก มาเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วางน้องไว้ข้างหลังแล้วกัน นะคะกล่องแรก ชึบ มาค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไร ตัวแรกมาค่ะ วู้ โอ้โห นี่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าน้องชื่ออะไร ป๊าป๊า เดี๋ยวนะ ทำไมมันเหมือนแบบไม่มีตรงนี้ มีไหมอะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊า
อืม
มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไร
มันไม่มีในเนี้ย
แล้วยังไงอ่ะ
เฮ้ย
กล่องแรกก็ secret เลยเหรอ
เฮ้ยเลยหล่น
มันคือ secret อ่ะ ทุกคน สมกับการยกมากมากเลยอ่ะ โอ้โห มือดีมาก ยกแบบหยิบตัวแรกได้ secret อ่ะทุกคนดีใจมาก
นั่นอันแรกเหรอ
คือมันมีใช่อันแรกกล่องแรกที่พี่หยิบเลยอ่ะ เฮ้ย
ไหนเอาเข้ามาโชว์ดูใกล้ๆหน่อย
ทุกคนมันคือ secret ตัวนี้มันไม่มีอ่ะ ไม่เคย secret แตกเลยอ่ะทุกคนดีใจมากนี่แค่ตัวแรกนะ Oh my god รู้สึกโชคดีมากอ่ะ แล้ววันนั้นคือมันเหลือ2กล่องสุดท้ายอ่ะ
กล่องเดียวค่ะ
เหลือกล่องสุดท้ายเลยเหรอปะ
ใช่
อุ้ยทุกคนดีใจมากอ่ะโอ้ยโอ้โห ไม่แบบไม่มีแรงแกะกล่องอื่นต่อแล้วอ่ะ คือแบบ
อืม
โอเค อุ้ยตัวแรกได้ secret อ่ะ ไม่เคยได้ secret มาก่อนอ่ะ โอเค ขออนุญาตตั้งน้องไว้ตรงนี้นะคะ มากล่องต่อไปเลยทุกคน คือเราเริ่มมีความหวังแล้ว ไม่เคยได้ secret มาก่อนนะคะ มาต่อมา โอ้ย ยังตกใจอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้แบบฮะกล่องแรกได้ secret เลยงงมาก Oh my god ถือว่าคุ้มค่ากับการยกบล็อกนะคะทุกคน คือเมื่อกี้ตอนแกะอันแรกอะเห็นแบบไอ้การ์ดแบบๆแล้วว่าเป็นสีเงิน แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่านะคะ มาตัวต่อไปนี่ ตัวนี้นะคะ Flowery Surprise นะคะ นี่น้องหมีเขาก็จะถือแบบดอกไม้ไว้ข้างหลังแบบนี้น่ารัก นี่แล้วก็หมุนหัวได้ด้วยโอ้ นี่แล้วก็แบบถ้าดึงออกมานะคะ ก็จะเห็นฟันแบบนี้ <laughs> มา นี่นะคะนี่การ์ดของน้อง อันนี้คือการ์ดปกตินะจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า secret มันจะเป็นสีเงินทุกคน คือแบบไม่คิดว่าจะได้ secret อ่ะ ต่อมานะคะ กล่องต่อมา happy มากอะ สุดยอดจริงๆ มาค่ะ ต่อมานะคะ ชึบ นี่อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นน้องนอนอยู่บนดวงจันทร์นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Dreaming Time ค่ะ นี่ นะคะ นี่เลยการ์ดน้อง คือสีแบบพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ นี่ มาค่ะกล่องต่อไป นี่ อุ้ยตัวนี้มีแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า congratulations ค่ะ นี่เขามีหมวกแบบนี้ด้วยนะ นี่เป็นแบบการแสดงความยินดีอะไรแบบนี้ค่ะ มาเราแกะ นี่เขาก็จะนั่งอยู่แบบนี้นะคะ นี่ ชึบ แบบนี้ นี่น่ารัก นี่นะคะ ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็ขอวางน้องไว้ก่อนโอ้ย secret อึ๊บ โอเค มากล่องต่อไปค่ะทุกคน นี่ มาค่ะ นี่นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ อุ้ยน้องมีลูกน้อยด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Mother's Love นะคะ ก็คือเขามีลูกแบบนี้ด้วย นี่ดึงขึ้นมาก็จะเห็นฟัน นี่แบบนี้ น่ารักมาก โกหนูได้ secret
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อุ้ย
ตัวแรกเลยอ่ะ หยิบตัวแรกคือเนี่ย
รอ
ตัวนี้ secret
เอ อโชคดี
แบบโอ้โห คุ้มค่ากับการยกบล็อกมาก มาค่ะกล่องต่อไป แล้วคือหยิบถูกด้วยนะ
อืม
กล่องแรกที่เปิดเลยได้ secret เลยอ่ะ
กล่องแรกก็เจอเอ อ อืม
happy สุดๆ มาค่ะทุกคน ชึบ นี่ค่ะ อุ้ยตัวนี้สีน่ารักมาก ฟุ้งฟิ้งมากค่ะทุกคน ตัวนี้ชื่อว่า Sitting Monsters Fluffy นะคะ นี่มีลูกน้อยอีกแล้วตัวนี้ นี่ น่ารักมากทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะแบบอยู่ข้างบนแบบนี้ นี่จ้าบา
อืม
นี่
อืมน่ารักเนาะ
นี่นะคะ ยังเห็นอยู่ในเฟรมอยู่ใช่ไหมคะ อยู่ในเฟรมไหม ได้ไหม ชืบได้ไหมคะ อ่ะ มาค่ะ ตัวต่อไป มาค่ะทุกคน นี่นะคะ ตัวต่อไป ชึบ นี่ค่ะ โอ้ ตัวนี้เขาแบบว่าเหมือนเล่น feel เล่นสกีนะคะ Winter Joy ค่ะตัวนี้ นี่เลยน้องก็คือแบบว่าหนาวมาแบบหนาวๆเลยนะตัวนี้ แล้วก็เขาก็เล่นสกีด้วยนะคะตัวนี้ ต้องแกะชืบแบบนี้นะคะ นี่เลยแล้วก็จะแบบว่าติดไปกับขาน้องแบบนี้ ชึบ นี่ ชึบ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน นี่ ชึบ ขอจุดก่อนนะ เงียบเอา อะ ประมาณนี้นะคะ นี่ น้องเล่นสกิล เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ชึบ นี่เลยการ์ดเขา โอเค มาตัวต่อไป นี่ค่ะ ชึบ นี่อุ้ยคือบอกเลยว่าสีน่ารักทุกตัวนะคะนี่อันนี้ดึงออกมาก็จะมีฟันอีกแล้ว ตัวนี้นะคะน้องชื่อว่า Little Friend ค่ะเพราะว่าเขามีน้องแมวด้วยนะคะ นี่เลย น้องแมวของเขาเป็นเพื่อนนะคะ เอ๊ะน้องแมวหรือน้องหมาเนี่ย นี่ค่ะแล้วก็จะ ปักหางเข้าไปให้น้องด้วยชื่อนี่แบบนี้จะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้นะคะ ชื่อวางเขาไว้ด้วยกันนะคะ แงวโอเค ไปที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะทุกคนเหลืออีก4กล่องนะคะมา ชึบ มาค่ะตอนนี้ นี่ คือต้องมาลุ้นกันว่าเราจะไม่ได้ตัวไหนนะคะเพราะว่าเราได้ secret ไป1แล้ว นี่อันนี้ตัวสีฟ้าคือแบบข้างในเป็น glitter ด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากนี่ดึงออกมาก็จะมีฟันอีกแล้วแบบนี้ นี่นะคะอันนี้เขาชื่อว่าอะไร เขาชื่อว่า Fun Fishing ตัวนี้เขาไปตกปลานะคะทุกคนนี่อันนี้เป็นถังน้ำแล้วก็นี่อันนี้เป็นแบบว่าที่ตกปลาของเขาเป็นเบ็ดตกปลา นี่นะคะเบ็ดตกปลาชึบนี่น่ารัก ทุกคนขอดูก่อนนะว่าเขาทำยังไง เบ็ดตกปลานี่เขาก็จะถือแบบนี้นะคะ นี่มันหักแล้ว แล้วก็นี่วางเขาไว้แบบนี้เลย นี่ท่าดาเป็นแบบนี้น่ารักมาก นี่นะคะ เป็นแบบว่า Core Dreamy Life นะคะก็คือแบบว่าชีวิตที่แบบใฝ่ฝันอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบหลายๆหลายๆ activity ของน้องเขานะคะ นะ ต่อมา ตึงๆตอนนี้นะคะเราขาดตัว celebration นะคะตัวนี้ที่เป็นแบบว่าสีรุ้งแล้วก็มีสีดำ Campfire นะคะแล้วก็มีนี่ Fluffy Caching นะคะ ใช่เหลือ 3 ตัวนี้อ๋อแล้วก็มี Ice Treasure ด้วยตัวนี้ แต่ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะไม่ได้ตัวไหน เพราะว่าเราได้ Secret ไปแล้ว 1 ตัวนะคะ โหเปิดมาได้ Secret เลยอะทุกคน ตื่นเต้นสุดๆมา อันนี้นะคะ มาดูกันว่าได้ตัวอะไร ตัวนี้นะคะได้เป็นน้อง Fluffy Catching ค่ะ ตัวนี้น้องก็จะตัวใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ๋อ อันนี้เขาเป็นแบบ น่าจะจับตัวที่ชื่อ Fluffy นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ชื่อน้อง Fluffy แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นตาข่ายนะคะ ที่เอาไว้จับน้อง Fluffy <laughs> แบบนี้เลย ก็จะใส่น้อง Fluffy เข้าไป ชึบ อย่างนี้ แล้วเขาก็จะแบบว่าถือ จับอยู่แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย น่ารักมาก โอ้ น้อง Fluffy หนีไปแล้ว ใส่น้องไว้ก่อน โอเค นี่นะคะ น้อง Fluffy ชึบ Catching Fluffy นะคะ แล้วก็เหลืออีก2ตัวค่ะทุกคน คือการได้ Secret อะมันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ ที่แบบว่าเสียดายก็คือเราก็จะไม่ได้ครบเซตนะคะ ใช่ ก็จะขาดไป1ตัวจากทั้งบล็อกนะคะ แต่ก็ได้ Secret ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะคะทุกคน อาร์ตี้พี่เคยได้
เดี๋ยวจะ
Secret ด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ตัวนี้ Secret
เจอของนาเดีย
มาค่ะ แป๊บนึง
ตา
นี่ค่ะ อันนี้นะคะได้ตัวชื่อว่า Campfire ค่ะ น้องจะเป็นตัวสีดำแบบนี้ ดึงก็จะเห็นฟันแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีแบบว่าไฟของเขาเขากำลังก่อไฟอยู่ นี่การ์ดเขาอยู่นี่นะคะ ปึ๊บ นี่ เป็นก่อไฟอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ถึงกล่องสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรนะ เราจะได้ celebration นะคะ หรือเราจะได้ Ice Treasure เนาะ แต่อยากได้ celebration เพราะว่าสีมันลุ้งน่ารักมาก มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ตัวที่ชอบหรือเปล่า ขอได้ celebration ขอได้ celebration นะคะ ชึบ มาทุกคนลุ้นว่าจะได้ตัวไหน เดี๋ยวนะคะ ขอจับก่อน มา ชึบ เย้ ใช่ไหมเย้ ได้ Ice Celebration ค่ะ อ๋อไม่ใช่อันนั้นมัน Ice Treasure นี่ Celebration เอามารวมกัน นี่ค่ะได้น้อง Celebration จริงด้วย ตัวนี้คือสีรุ้งถูกใจมากนะคะ เราก็ขาดน้อง Ice Treasure ไปตัวหนึ่งไม่เป็นไร แต่เราได้ Secret แทนก็คือแบบดีใจมากๆแล้ว
ได้ secret กี่ตัว
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวหนึ่ง
เมื่อกี้
นี่ทุกคน อย่างนี้เลยน้อง Celebration
น่ารัก
นี่ค่ะ โอเคทุกคนเราแกะครบแล้วค่ะ เย้ครบแล้วนะคะ ทั้ง 12 ตัวเลย นี่ ชึบ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ Mucky นั่นเอง Dreamy Life นะคะ วันนี้ก็คือ Secret แตกไป1ตัวค่ะทุกคน เย้ ดีใจมาก วันนี้บ๊ายบายค่ะ มาค่ะ วันนี้มา Unbox Cry Baby Sad Club กันค่ะ มากล่องแรกนะคะทุกคน ชึบ มา แกะเลยค่ะ มาดูกันว่าได้น้องตัวไหน นี่ อันนี้นะคะ โอ้เป็นน้องชื่อว่า นี่ค่ะ Left Behind นะคะ น้องอยู่ข้างถังขยะ นี่น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ นี่เลย นี่นะคะ เราก็จะวางน้องไว้แบบนี้ แล้วก็วางไว้นี่ ไว้ข้างบน นี่ อย่างนี้ น่ารักไหม นี่ค่ะ นี่ ไปค่ะ ตัวที่สอง นี่ นี่ค่ะ จืบ นี่ค่ะ ตัวนี้ ได้น้อง นี่ค่ะ น้องชื่ออะไร ตัวนี้นะคะ น้องชื่อ Teardrop on the Pillow นะคะ ตัวนี้ มาเดี๋ยวเราจะแกะน้องกัน ชึบ นี่นะคะ นี่เลยน้องก็จะนั่งอยู่แบบนี้ ชึบ นี่น่ารัก นี่ค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวให้เอาการ์ดของน้องออกมานะคะ ชึบ นี่เลย บ๊ายบาย เย้ ในที่สุดนะคะ ก็ได้มาแล้วลาบูบูค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้สีอะไรอ่ะ จะได้ secret ไหมมาค่ะ ชื่อ ว้ายมาแล้วตื่นเต้นมากค่ะทุกคน มาแล้ว มาค่ะ แกะเลยมาลุ้นกันว่าจะได้สีอะไร ว้าว น่ารักมาก เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าน้องสีอะไร นี่น้องคือสีทอฟฟี่นะคะ น่ารักมาก นี่ ขนนุ่มมากนะคะทุกคน น่ารัก ในที่สุดก็ได้มาแล้วค่ะ ลาบูบู